ผู้จัดการเผยอาการล่าสุดเอส กันตพงศ์เคลียร์ชัดดราม่าปิดข่าวฟื้นแล้ว ทำเอาหลายคนที่ติดตามข่าวพระเอกดังเอส กันตพงศ์บำรุงรัก เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ดีเบตของช่องเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ที่ผ่านมาใจชื้นขึ้นหลังจากที่เพจวัดดังได้โพสต์ภาพพระเอกดังฟื้นแล้วเรียบร้อย แต่ไม่วายกลับเกิดประเด็นดราม่าหลังภาพดังกล่าวได้ถูกลบออกไปจากเพจสร้างความสงสัยให้ใครหลายคนว่า นี่คือรูปปัจจุบันหรือไม่อาการล่าสุดเป็นอย่างไรหรือว่าพระเอกหนุ่มหายป่วยแล้วเหตุใดถึงไม่มีการแจ้งข่าวล่าสุดผู้จัดการของเอสชี้แจงกับสื่อไทยรัฐว่าทางครอบครัวไม่ได้มีเจตนาปิดบังอะไร แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจทางครอบครัวเพิ่งจะสูญเสียคุณลุงไป และยังอยู่ในช่วงของการจัดงานศพของคุณลุงอยู่ส่วนอาการของเอสตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่ และอยากให้รอทางครอบครัวออกมาชี้แจงน่าจะดีที่สุด